สาย support เจ้านายนะคะ ไม่ใช่สายประจบ เวลาที่เราเป็นลูกน้อง เราอยากจะดูแลเจ้านาย บางคนเขาก็เรียกว่า managing up นะคะ คือการบริหารจัดการเจ้านาย หมายความว่าเวลาที่เราต้องการจะเป็นลูกน้องที่ดี สามารถ support เป็นสาย support ให้กับเจ้านายได้นะคะ อย่างแรกเข้าใจเจ้านายซะก่อนนะคะ เข้าใจว่าเขาชอบอะไร เขาไม่ชอบอะไร เขามีความมุ่งมั่นอะไร อะไรคือจุดอ่อน อะไรคือจุดปี๊ด คือทำความเข้าใจและใส่ใจกับเจ้านายนิดนึง เราก็จะรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร เขาอยากได้อะไร เขาไม่อยากได้อะไรใช่ไหม อันที่สอง พอเราเข้าใจเขาแล้ว ให้เราคิดเหมือนเขา เวลาที่เราคุยกับเขา ก็อย่าพูดแต่เรื่องของตัวเอง พูดแต่งานของตัวเองเล็กๆเล็กๆแบบนี้ เพราะเจ้านายเขาไม่ได้ดูเราคนเดียว เขาดูคนเยอะแยะ พูดกับเจ้านาย มีมุมมองเหมือนเจ้านาย กังวลแทนเขา พูดเผื่อเขา เขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเด็กคนนี้ใช้ได้ และเวลาที่คุณมีปัญหาให้เอาทางออกไปด้วย ให้เอา option ว่าฉันคิดมาแล้ว ฉันทำการบ้านไปแล้ว พี่คะ หนูมีปัญหาเรื่องนี้ ลูกค้าบ่นเรื่องนี้ เรื่องนี้ เรื่องนี้ หนูมีวิธีการจัดการและนำเสนอแบบนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม ให้เขาเลือกว่าฉันคิดมาก่อน และถ้าเราจะเป็นทีมงานสาย support ที่ strong มากๆ ก็คือเราจะต้องสื่อสารสม่ำเสมอ อัปเดตความคืบหน้า อย่ารอให้เขาถามค่ะ